สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกคนเข้าสู่ช่อง o v i s b Channel กันอีกครั้ง ก่อนที่เราจะไปเริ่มกันผมก็ฝากเพื่อนๆช่วยกันกดไลค์กับกด Subscribe ให้กับช่องของผมไว้ด้วยนะครับ โดยในคลิปนี้นะครับผมก็จะมาทำการรวบรวมรายชื่อของผลปีศาจสายโซออนพันสัตว์มายาที่ทำให้ผู้ที่กินผลปีศาจประเภทนี้เข้าไป มีความสามารถในการกลายร่างเป็นสัตว์หรือสิ่งมีชีวิตตามเรื่องเล่าของตำนานต่างๆได้ เช่นนกฟีนิกซ์มังกรหรือสุนัขจิ้งจอกเก้าหางเป็นต้น และจากคำพูดของคิซารุในช่วงสงครามมารีนฟอร์ดผลปีศาจสายโซออนพันสัตว์มายานะครับมันก็ถูกกล่าวว่าเป็นผลปีศาจที่หายากยิ่งกว่าสายโรเกียซะอีก ซึ่งในช่วงเวลาปัจจุบันของเรื่องวันพีชผลปีศาจประเภทนี้ที่มีการเปิดเผยชื่อออกมาอย่างเป็นทางการเนี่ยก็จะมีจำนวนอยู่ไม่มากเท่าไหร่นัก แต่ว่าในคลิปนี้นะครับผมก็จะขอใส่ผลปีศาจประเภทเดียวกันที่ไม่ได้เกี่ยวข้องหรือมีการปรากฏมาให้เราเห็นในเนื้อเรื่องหลักเข้าไปรวมอยู่ในคลิปนี้ด้วย โดยในคลิปนี้จะมีผลปีศาจสายโซออนพันสัตว์มายาผลอะไรบ้าง เดี๋ยวเราก็ไปรับชมกันได้เลยครับ ผลปีศาจผลแรกนะครับก็คือผลโกมุโกมุหรือผลยางยืดเป็นผลไม้ปีศาจสายพารามิเซีย ซึ่งชื่อของผลปีศาจผลนี้นั้น ก็เป็นชื่อที่หลายๆคนรู้จักกันมาตั้งแต่ช่วงการเริ่มต้นเรื่องราวของการ์ตูนวันพีชแต่ว่านะครับในวันพีชภาคเกาะวาโนะคุนิเราก็จะได้รู้กันแล้วว่าชื่อที่แท้จริงของผลปีศาจผลนี้ก็คือผลฮิโตฮิโตะหรือผลมนุษย์โมเดลเทพพระอาทิตย์นิกะและมันก็เป็นผลไม้ปีศาจสายโซออนพันสัตว์มายาซึ่งเหตุผลที่ผลปีศาจผลนี้มี2ชื่อนะครับมันก็เพราะฝ่ายรัฐบาลโลกต้องการที่จะปกปิดชื่อที่แท้จริงของผลปีศาจผลนี้ที่มีนามของเทพสลักอยู่ในชื่อ และจากคำพูดของพวก5ผู้เฒ่านะครับเราก็จะได้รู้ว่าตลอดเวลาหลายร้อยปีที่ผ่านมาฝ่ายรัฐบาลโลกก็ได้พยายามอยู่หลายครั้ง ที่จะทำการเก็บกู้และครอบครองผลไม้ปีศาจผลนี้ แต่พวกเขาเนี่ยก็ไม่เคยได้ครอบครองมันเลยแม้แต่ครั้งเดียว จนราวกับว่าผลไม้ปีศาจผลนี้นั้น มันก็มีความนึกคิดกับเจตจำนงเป็นของตนเอง และไม่ต้องการที่จะตกไปอยู่ในมือของฝ่ายรัฐบาลโลกโดยผู้ครอบครองพลังคนปัจจุบันนะครับก็คือพระเอกของการ์ตูนวันพีชอย่างมังกี้ดีลูฟี่กัปตันของกลุ่มโจรสลัดหมวกฟางและเป็นหนึ่งใน4จักรพรรดิยุคปัจจุบันในด้านของการใช้งานพลังผลไม้ปีศาจผลนี้นะครับก็จะทำให้ร่างกายทั้งหมดของผู้ใช้มีความยืดหยุ่นเหมือนกับยางโดยอัตโนมัติทำให้ตัวของลูฟี่ก็ไม่จำเป็นที่จะต้องเปลี่ยนร่างก่อนที่จะทำการใช้พลังเหมือนกับผลปีศาจสายโซออนผลอื่นๆและผู้ใช้ก็จะสามารถปรับเปลี่ยนโครงสร้างของร่างกายได้อย่างอิสระตลอดเวลาโดยขึ้นอยู่กับการพลิกแพลงและความชำนาญของตัวผู้ใช้พลังเองเช่นการยืดแขนขาออกไปเป็นระยะไกลเพื่อเพิ่มพลังในการโจมตีหรือการขยายร่างเฉพาะส่วนโดยการเป่าลมเข้าไปที่กระดูกเพื่อเพิ่มขนาดของการโจมตีได้เป็นต้นส่วนในด้านของพลังการป้องกันนะครับเนื่องจากว่าผู้ใช้ก็จะมีร่างกายที่เป็นยางมันก็จะทำให้การโจมตีจากแรงกระแทกต่างๆเช่นพวกหมัดหรือกระบองนั้นไร้ผลรวมถึงร่างกายของผู้ใช้เนี่ยก็จะมีคุณสมบัติในการป้องกันสายฟ้าที่สูงเป็นอย่างมากเพราะแม้แต่บอสใหญ่ในวันพีชภาคเกาะแห่งท้องฟ้าอย่างก็อดเอเนลที่มีพลังจากผลโกโรโกโรและสามารถสร้างสายฟ้าที่มีความรุนแรงสูงถึง200ล้านโวลต์ก็ยังไม่สามารถใช้สายฟ้าในการโจมตีร่างกายของลูฟี่โดยตรงได้ เล่นเอาตัวของพี่แกเนี่ยทำหน้าเหวอจนมันกลายเป็นมีมมาถึงทุกวันนี้แต่ว่าตัวของผู้ใช้พลังอย่างลูฟี่นะครับก็ยังสามารถได้รับบาดเจ็บได้ถ้าหากว่าตัวเขาถูกการโจมตีที่ใช้ฮาคิกับพวกอาวุธที่มีความแหลมคมต่างๆเช่นพวกดาบหรือไม่ก็จะเป็นท่าโจมตีที่มีความแหลมคมนั่นเองครับ และเมื่อพลังของผลฮิโตฮิโตะถูกปลุกให้ตื่นขึ้นมันก็ทำให้ตัวของผู้ใช้พลังอย่างลูฟี่นะครับสามารถเปลี่ยนร่างกายเป็นเทพพระอาทิตย์นิกะได้โดยเมื่ออยู่ในร่างนี้ผู้ใช้ก็จะมีเสื้อผ้าและเส้นผมที่เป็นสีขาวโพลนรวมถึงมีอาภรณ์คล้ายกับก้อนเมฆสีขาวลอยอยู่รอบตัวในด้านของพลังการต่อสู้เมื่อตัวของลูฟี่อยู่ในร่างของเทพนิกะมันก็ดูเหมือนว่าจะทำให้ขีดจำกัดในการยืดหยุ่นและพละกำลังของผู้ใช้เนี่ยเพิ่มสูงขึ้นเป็นอย่างมากโดยนอกจากตัวของผู้ใช้จะมีร่างกายที่เป็นยางแล้วมันก็ได้ทำให้ตัวของลูฟี่สามารถเปลี่ยนสิ่งปลูกสร้างต่างๆสภาพแวดล้อมรอบตัวหรือแม้แต่ร่างกายของสิ่งมีชีวิตให้มีคุณสมบัติยืดหยุ่นเหมือนยางเพื่อนำมาใช้ในการต่อสู้ไม่ว่าจะเป็นการขยายร่างยักษ์การใช้พื้นดินที่มีคุณสมบัติเหมือนกับยางเพื่อสะท้อนการโจมตีหรือแม้แต่การจับสายฟ้าเอามาใช้เป็นอาวุธในการต่อสู้เป็นต้นเรียกได้ว่าตัวของลูฟี่ในร่างนี้ที่ต่อสู้กับไคโดเนี่ยก็ทำอะไรได้หลากหลายและเหนือจินตนาการเป็นอย่างมากจนเล่นเอาคู่ต่อสู้เนี่ยปวดหัวกันไปเป็นแถบๆแต่ว่าถ้าใครนึกภาพการต่อสู้นี้ไม่ออกนะครับก็ให้ทุกคนลองนึกถึงการ์ตูนทอมแอนด์เจอรี่ไปเลยก็ได้แถมพวกเหล่า5ผู้เฒ่าเนี่ยก็ยังได้พูดเกี่ยวกับพลังนี้ว่าพลังของผลฮิโตฮิโตะโมเดลเทพพระอาทิตย์นิกะเนี่ยมันก็เป็นพลังผลปีศาจที่กวนประสาทที่สุดในโลกเลยนั่นเองครับ
ゴムゴムの雷！
2. ผลโทริโทริโมเดลนกฟีนิกซ์เป็นผลไม้ปีศาจสายโซออนพันธุ์สัตว์มายาโดยผู้ครอบครองพลังปัจจุบันก็คือเหมาโกนกฟีนิกซ์อดีตหัวหน้าหน่วยที่1ของกลุ่มโจรสลัดหนวดขาวและจากพลังของผลโทริโทริโมเดลนกฟีนิกซ์มันก็ได้ทำให้ตัวของเหมาโกมีความสามารถในการเปลี่ยนร่างกายของตนเองให้กลายเป็นนกฟีนิกซ์ที่มีเปลวเพลิงสีน้ำเงินซึ่งเปลวเพลิงนี้มันก็ถูกเรียกว่าเป็นเปลวเพลิงอมตะและแน่นอนว่าในร่างของนกฟีนิกซ์มันก็จะทำให้ตัวของผู้ใช้สามารถบินและเคลื่อนที่ไปมาบนอากาศได้ในด้านของการใช้งานพลังเมื่ออยู่ในร่างของนกฟีนิกซ์ก็จะทำให้ตัวของผู้ใช้มีพลังในการฟื้นฟูร่างกายของตนเองที่สูงเป็นอย่างมากทำให้เมื่อถูกโจมตีผู้ใช้ก็จะสามารถฟื้นฟูร่างกายของตนเองได้อย่างรวดเร็วจนเหมือนกับว่าการโจมตีเหล่านั้นทะลุร่างกายของผู้ใช้พลังไปได้คล้ายกับร่างของผู้ใช้พลังผลปีศาจสายโรเกียรวมถึงตัวของเหมาโกก็ยังจะสามารถใช้เปลวเพลิงสีน้ำเงินมาใช้เป็นโล่เพื่อป้องกันการโจมตีที่ทรงพลังได้อีกด้วยและแน่นอนว่าในร่างของนกฟีนิกซ์เนี่ยตัวของเหมาโกก็จะมีทั้งพละกำลังความทนทานของร่างกายและความเร็วที่สูงขึ้นเป็นอย่างมากนอกจากนี้ในภาควาโนะเราก็จะได้เห็นอีกว่าตัวของเหมาโกเนี่ยก็จะสามารถใช้เปลวเพลิงสีน้ำเงินที่ถูกสร้างออกมาเพื่อใช้ในการรักษาอาการบาดเจ็บและรวมถึงยับยั้งอาการที่เกิดจากโรคระบาดจากอาวุธชีวภาพของควีนแห่งกลุ่มโจรสลัดร้อยอสูรได้อีกด้วยแต่ในด้านของจุดอ่อนพลังของผลนกฟีนิกซ์ก็ดูเหมือนว่าจะไม่ได้ทำให้ตัวของผู้ใช้พลังกลายเป็นอมตะโดยสมบูรณ์เนื่องจากการต่อสู้ที่ผ่านมานั้นตัวของเหมาโกก็ยังคงที่จะสามารถได้รับอาการบาดเจ็บและอาการเหนื่อยล้าจากการต่อสู้ก็ดูเหมือนว่าจะส่งผลต่อการใช้พลังของผลนกฟีนิกซ์ด้วยเช่นกัน
いきなりキングは。
取れねえだろうよい。
ผลฮิโตฮิโตะโมเดลไดบุสึหรือพระพุทธรูปเป็นผลไม้ปีศาจสายโซออนพันสัตว์มายาผู้ครอบครองพลังคนปัจจุบันก็คือเซ็นโงคุพระพุทธองค์อดีตจอมพลผู้บัญชาการสูงสุดของกองทัพเรือและจากพลังของผลฮิโตฮิโตะโมเดลไดบุสึมันก็จะทำให้ตัวของผู้ใช้พลังอย่างเซ็นโงคุมีความสามารถในการเปลี่ยนร่างเป็นพระพุทธรูปทองคำขนาดยักษ์ได้โดยเมื่ออยู่ในร่างนี้ผู้ใช้ก็จะมีร่างกายที่ขยายใหญ่ขึ้นและมีผิวหนังที่เหมือนกับทองคำพร้อมกับปล่อยออร่าสีทองออกมาจากร่างกายซึ่งก็ดูเหมือนว่าตัวของเซ็นโงคุในร่างนี้ก็จะมีทั้งพละกำลังและความทนทานของร่างกายที่สูงเป็นอย่างมากส่วนในด้านของการต่อสู้ในช่วงสงครามมารีนฟอร์ดเราก็จะได้เห็นว่าตัวของจอมพลเซ็นโงคุในร่างของพระพุทธองค์เนี่ยใช้ความสามารถในการปล่อยคลื่นพลังสีทองที่มีแรงกระแทกและพลังในการทำลายล้างสูงเป็นอย่างมากโจมตีใส่พวกกลุ่มโจรสลัดหนวดดำเกือบทั้งกลุ่มเล่นเอาพวกกลุ่มหนวดดำเนี่ยกระอักเลือดกันไปเป็นแถบๆแต่ว่าหลังจากจบวันพีชภาคสงครามบนเกาะมารีนฟอร์ดตัวของเซ็นโงคุเนี่ยก็ได้ทำการลงจากตำแหน่งจอมพลของกองทัพเรือและเราเนี่ยก็ยังไม่ได้มีโอกาสเห็นตัวของเซ็นโงคุใช้พลังของผลพระพุทธรูปในการต่อสู้อีกเลยหลังจากนั้น
สำหรับผู้คนซึ่งหวาดกลัวต่อเหล่าร้ายที่ออกมาอาละวาด นั่นคือเหตุผลว่าทำไมพวกเราถึงอยู่ที่นี่ อย่ามาปากพล่อยว่าจะจมที่แห่งนี้ทิ้ง เจ้าคนอ่อนหัด
ผลที่ 4 ผลอูโออูโอโมเดลเซริวเป็นผลไม้ปีศาจสายโซออนพันสัตว์มายาผู้ครอบครองพลังคนปัจจุบันนะครับก็คือร้อยอสูรไคโดกัปตันของกลุ่มโจรสลัดร้อยอสูรและเป็นคนที่ได้รับสมญานามว่าเป็นสิ่งมีชีวิตที่แข็งแกร่งที่สุดในโลกซึ่งในปัจจุบันนะครับตัวของไคโดหลังจากที่ได้พ่ายแพ้การต่อสู้ให้กับพวกลูฟี่และตกลงไปในลาวาตัวเขาเนี่ยก็ยังไม่ได้ถูกระบุว่าเสียชีวิตโดยจากพลังของผลอูโออูโอโมเดลเซริวมันก็ได้ทำให้ตัวของไคโดนอกจากร่างมนุษย์นะครับตัวของไคโดก็จะสามารถกลายร่างได้อีก2แบบแบบแรกก็คือร่างสัตว์ร้ายที่ไคโดก็จะทำการเปลี่ยนร่างกายทั้งหมดให้กลายเป็นมังกรตะวันออกขนาดยักษ์ที่มีเกล็ดสีน้ำเงินรวมถึงมีทั้งเขี้ยวกับกรงเล็บที่แหลมคมและแบบที่2นะครับก็คือร่างไฮบริดหรือร่างครึ่งมนุษย์ครึ่งสัตว์ที่ในร่างนี้ผู้ใช้ก็จะมีทั้งร่างกายของสัตว์และสามารถเคลื่อนที่รวมถึงใช้วิชาการต่อสู้ของมนุษย์ได้อีกด้วยซึ่งตัวของไคโดจากที่ปกติตัวเขานะครับก็จะมีทั้งร่างกายและวิชาการต่อสู้ที่แข็งแกร่งเป็นทุนเดิมอยู่แล้วแต่ในร่างของมังกรเนี่ยตัวของไคโดก็จะมีทั้งพละกำลังแล้วก็ความทนทานของร่างกายที่เพิ่มสูงขึ้นเป็นอย่างมากจนอยู่ในอันดับต้นๆของการ์ตูนวันพีชเพราะแม้แต่การโจมตีของลูฟี่ที่อยู่ในร่างเกียร์4เนี่ยก็ยังแทบที่จะไม่สามารถโจมตีทะลุการป้องกันของไคโดในร่างมังกรได้เลยด้วยซึ่งก็ดูเหมือนว่าการโจมตีที่จะสามารถสร้าง damage ให้กับไคโดได้แบบเต็มๆเนี่ยศัตรูก็คงจำเป็นที่จะต้องใช้ฮาคิเกราะขั้นสูงขึ้นไปหรือไม่ก็ต้องเป็นการโจมตีที่ส่งผลกระทบต่ออวัยวะภายในโดยตรงแบบที่พวกลอใช้ในการโจมตีนั่นแหละครับส่วนในด้านของพลังพิเศษอื่นๆนอกจากพลังการต่อสู้ทางกายภาพที่สูงแบบสุดๆแล้วผลปีศาจผลนี้เนี่ยก็ยังทำให้ตัวของไคโดในร่างมังกรสามารถใช้พลังของธาตุต่างๆในการโจมตีได้อีกด้วยเช่นการพ่นลมหายใจเพลิงที่มีพลังในการทำลายล้างสูงรวมถึงสามารถควบคุมเมฆอัคคีเพื่อใช้ในการยกเกาะโอนิกาชิมะและทำให้ผู้ใช้เนี่ยเคลื่อนที่ไปมาบนอากาศได้หรือแม้แต่การที่ตัวของไคโดในร่างมังกรทำการสร้างพายุทอร์นาโดขนาดยักษ์แล้วทำการพ่นลมหายใจที่มีความแหลมคมเหมือนกับใบมีดออกมาเป็นจำนวนมาก แต่ว่าท่าที่ดูเหมือนจะอลังการที่สุดของไคโดที่หลายๆคนจดจำได้นะครับก็คงจะเป็นท่าที่ใช้ในการตัดสินการต่อสู้กับลูฟี่อย่างร่างมังกรเพลิงมหาอัคคีที่ตัวของไคโดทำการควบคุมเปลวเพลิงเอามาห่อหุ้มร่างกายของตนเองจนกลายเป็นมังกรเพลิงที่มีขนาดใหญ่กว่าเดิมหลายเท่าตัวซึ่งมันก็คงจะเป็นท่าที่อลังการที่สุดของไคโดในปัจจุบันแล้วเรียกว่าในการต่อสู้แบบตัวต่อตัวเนี่ยผลโอโอโมเดลเซริวที่มีพลังในการป้องกันและโจมตีที่สูงเป็นอย่างมากก็ถือได้ว่าผลปีศาจผลนี้เนี่ยเป็นหนึ่งในผลปีศาจที่แข็งแกร่งที่สุดของเรื่องวันพีชเลยนั่นเองครับ ผลอุมะอุมะโมเดลเพกาซัสเป็นผลไม้ปีศาจสายโซออนพันธุ์สัตว์มายาโดยสิ่งมีชีวิตที่ครอบครองพลังของผลปีศาจผลนี้ก็คือตัวของเจ้าม้าสตองเกอร์คู่หูประจำตัวของด็อกคิวกัปตันเรือลำที่ 9 ของกลุ่มโจรสลัดหนวดดำซึ่งพลังที่เจ้าสตองเกอร์ได้รับมาจากผลอุมะอุมะมันก็ได้ทำให้เจ้าม้าตัวนี้มีความสามารถในการเปลี่ยนร่างจากม้าธรรมดากลายเป็นม้าเพกาซัสที่มีปีกและสามารถพาคนขี่บินเคลื่อนที่ไปมาบนอากาศได้แต่ว่านอกจากความสามารถทั้งหมดที่ได้กล่าวไปตัวของเจ้าม้าสตองเกอร์ก็ยังไม่ได้มีการแสดงให้เห็นถึงความสามารถอื่นๆที่ได้รับจากพลังของผลปีศาจผลนี้ให้เราได้เห็นเลยและเราก็คงต้องรอติดตามกันต่อไปเพราะจากที่ผ่านๆมาผลปีศาจสายโซออนพันธุ์สัตว์มายานั้นส่วนใหญ่นอกจากกลายร่างเป็นสิ่งมีชีวิตในตำนานแล้วผู้ใช้ก็ยังจะได้รับพลังพิเศษบางอย่างติดตัวมาด้วยซึ่งนี่นั้นมันก็เป็นจุดเด่นที่ทำให้ผลปีศาจประเภทนี้มีความแตกต่างและแข็งแกร่งกว่าผลปีศาจสายโซออนทั่วๆไปที่จะเน้นไปที่ด้านการเพิ่มพลังทางกายภาพเพียงอย่างเดียวและถึงแม้ว่าเจ้าม้าตัวนี้มันจะชื่อสตองเกอร์ที่สามารถเปลี่ยนร่างเป็นม้าเพกาซัสได้แต่มันเนี่ยก็กลับไม่ได้รับพละกำลังที่มหาศาลอะไรเลยเพราะในตอนที่กลุ่มโจรสลัดหนวดดำปะทะกับกลุ่มโจรสลัดฮาร์ดตัวของเจ้าสตองเกอร์ในตอนนั้นที่กำลังบินอยู่บนฟ้าเนี่ยก็ดูเหมือนว่าแทบจะรับน้ำหนักของหนวดดำกับด็อกคิวแค่2คนไม่ไหวแล้วซึ่งมันก็ดูค่อนข้างจะแปลกไปสักหน่อยเพราะส่วนใหญ่ผลปีศาจสายโซออนพันธุ์สัตว์มายามันก็จะมอบพละกำลังที่มหาศาลให้กับตัวของผู้ใช้ซึ่งจากเหตุการณ์นี้เราก็อาจจะคาดเดาได้ว่าพลังของผลอุมาอุมะโมเดลเพกาซัสก็จะเป็นผลปีศาจที่มอบความสามารถพิเศษลึกลับบางอย่างมาทดแทนในส่วนของพละกำลังก็ได้หรือแบบที่2เนี่ยก็อาจจะเป็นแค่เพราะว่าน้ำหนักของหนวดดำเนี่ยมันมากเกินกว่าที่ผู้ใช้พลังผลปีศาจสายโซออนจะรับไหวนั่นเองครับ
カイドウビッグマムが落ちるとは、世間はひっくり返ってるぜ。小気味いいな。
ผลอินุอินุโมเดลโอกุชิโนะมากามิหรือเทพหมาป่าผู้พิทักษ์เป็นผลไม้ปีศาจสายโซออนพันธุ์สัตว์มายาผู้ครอบครองพลังคนปัจจุบันนะครับก็คือยามาโตะลูกสาวของร้อยอสูรไคโดและจากพลังของผลอินุอินุโมเดลโอกุชิโนะมากามิมันก็จะทำให้ตัวของผู้ใช้อย่างยามาโตะมีความสามารถในการเปลี่ยนร่างเป็นเทพหมาป่าผู้พิทักษ์ของแคว้นวาโนคุนิได้โดยการกลายร่างก็จะมีอยู่ทั้งหมด2แบบแบบแรกก็คือโหมดสัตว์ร้าย ที่จะทำการเปลี่ยนร่างทั้งหมดให้กลายเป็นเทพหมาป่าผู้พิทักษ์ที่มีขนสีขาวโพลนและมีทั้งเขี้ยวกับกรงเล็บที่แหลมคมเพื่อใช้ในการต่อสู้ ส่วนรูปแบบที่2นะครับก็คือรูปแบบไฮบริดหรือร่างครึ่งมนุษย์ครึ่งสัตว์ที่จะทำให้ตัวของยามาโตะเนี่ยสามารถใช้วิชาการต่อสู้ร่วมกับพลังของผลปีศาจได้อย่างเต็มที่จนสามารถต่อสู้เพื่อยื้อเวลากับไคโดได้ ส่วนในด้านของการใช้งานพลังนอกจากพลังทางกายภาพที่เพิ่มสูงขึ้น ผู้ใช้นะครับก็ยังจะมีความสามารถในการใช้พลังของธาตุน้ำแข็งและทำให้สภาพแวดล้อมรอบตัวเนี่ยเกิดการเยือกแข็งได้อยู่ในระดับหนึ่ง โดยตัวของยามาโตะเนี่ยก็ได้ทำการใช้ธาตุน้ำแข็งที่ถูกสร้างขึ้นเพื่อนำมาใช้ร่วมกับการโจมตีและการป้องกันรูปแบบต่างๆได้ อย่างเช่นการปล่อยลมหายใจเยือกแข็ง การสร้างก้อนน้ำแข็งที่แหลมคม และควบคุมให้ก้อนน้ำแข็งเหล่านั้นพุ่งออกไปโจมตีศัตรู หรือการใช้น้ำแข็งมาเป็นโล่ห่อหุ้มร่างกายของผู้ใช้พลังเพื่อลด damage จากการโจมตีเป็นต้น
ナムシ氷河。こんな量の火薬が爆発したら。
ผลอินุอินุโมเดลคิบิโนะคิสึเนะหรือผลสุนัขจิ้งจอกเก้าหางเป็นผลไม้ปีศาจสายโซออนพันธุ์สัตว์มายา ผู้ครอบครองพลังคนปัจจุบันก็คือแคทาลิน่าเดวอนกัปตันเรือลำที่ 6 ของกลุ่มโจรสลัดหนวดดำและตัวเธอเนี่ยก็เป็นถึงอดีตนักโทษเลเวล 6 ของคุกนรกยักษ์อิมเพลดาวที่หนวดดำเนี่ยได้ไปเปิดงานคัดตัวในวันพีชช่วงก่อนเริ่มมหาสงครามบนเกาะมารินฟอร์ดซึ่งจากพลังของผลอินุอินุแน่นอนว่ามันก็จะทำให้ตัวของแคทาลิน่าเดวอนมีความสามารถในการเปลี่ยนร่างเป็นสุนัขจิ้งจอกเก้าหางได้ แต่ในเรื่องวันพีชช่วงเวลาปัจจุบันนะครับเราก็ยังไม่เคยได้เห็นร่างแปลงของสุนัขจิ้งจอกเก้าหางแบบเต็มๆเลยสักครั้ง ส่วนในด้านของพลังความสามารถที่ถูกเปิดเผยมาจนถึงปัจจุบันนะครับก็ดูเหมือนว่าตัวของเดวอนจะมีความสามารถในการลอกเลียนแบบและเปลี่ยนร่างเป็นบุคคลหรือสิ่งมีชีวิตอื่นได้ อย่างเช่นในช่วงเหตุการณ์ที่โมเรียบุกเข้าไปบนเกาะฮาจิโนสึเพื่อตามหาตัวของอับซาลอมเดวอนก็ได้ทำการเปลี่ยนร่างของตนเองให้กลายเป็นอับซาลอมเพื่อหลอกล่อตัวของโมเรีย ส่วนเงื่อนไขในการลอกเลียนแบบของเดวอนนะครับมันก็อาจจะคล้ายๆกับพลังผลเลียนแบบของมิสเตอร์ทูที่จำเป็นต้องใช้มือแตะสัมผัสร่างของคนที่จะทำการเลียนแบบ เพราะในวันพีชมังงะภาคเกาะเอกเฮดนะครับเราก็จะได้เห็นว่าตัวของเดวอนเนี่ยได้ทำการใช้มือแตะไปที่ร่างของหนึ่งใน5ผู้เฒ่าอย่างเซเทิลทำให้เราก็คิดได้ว่าบางทีกลุ่มโจรสลัดหนวดดำก็อาจจะมีเป้าหมายบางอย่างที่จำเป็นต้องให้เดวอนปลอมตัวเป็นหนึ่งใน5ผู้เฒ่าก็ได้ ซึ่งเราก็คงต้องมาติดตามกันต่อไปนะครับว่านอกจากความสามารถในการเปลี่ยนร่างเป็นคนอื่น พลังของผลปีศาจผลนี้เนี่ยมันจะยังมีความสามารถอื่นซ่อนอยู่อีกหรือไม่ ผลเฮบิเฮบิโมเดลยามาโตโนะโอโรจิหรือผลงูยักษ์8หัว เป็นผลไม้ปีศาจสายโซออนพันธุ์สัตว์มายา ผู้ครอบครองพลังคนล่าสุดก็คือคุโรซึมิโอโรจิ อดีตโชกุนจอมกบฏของแคว้นวาโนะคุนิซึ่งในเรื่องปัจจุบันของการ์ตูนวันพีชนะครับตัวของคุโรซึมิโอโรจิก็ได้เสียชีวิตลงไปแล้ว จากฝีมือของเหล่าซามูไรก้าวปอกดาบแดงแห่งแคว้นวาโนะคุนิในช่วงสงครามบนเกาะโอนิกาชิมะโดยจากพลังของผลปีศาจผลนี้ มันก็ดูเหมือนว่าจะทำให้ตัวของคุโรซึมิมีความสามารถในการเปลี่ยนร่างเป็นอสูรงูยักษ์ที่มีถึง8หัวได้ โดยดูเหมือนว่างูยักษ์แต่ละหัวนั้นก็จะมีบุคลิกที่แตกต่างจากร่างหลัก และแน่นอนว่าผลปีศาจสายโซออนพันสัตว์มายานั้น มันก็จะทำให้ตัวของผู้ใช้พลังมีร่างกายและความทนทานที่สูงกว่าคนธรรมดาทั่วๆไป แต่ว่านะครับจากที่เราเห็นผ่านๆมานอกจากการที่ตัวของคุโรซึมิเนี่ยทำการแปลงร่างเพื่อข่มขู่คนที่อ่อนแอกว่า และควบคุมหัวของงูยักษ์8หัวในการโจมตีเนี่ยเราก็จะไม่เคยเห็นตัวของคุโรซึมิใช้พลังนี้ในการต่อสู้แบบจริงจังเลยสักครั้ง แถมตัวเขาเนี่ยก็ดูเหมือนว่าจะไม่ใช่คนที่จะมาสนใจในการฝึกใช้พลังเพื่อต่อสู้อีกด้วย แต่ส่วนตัวเนี่ยผมก็คิดว่าผลปีศาจผลนี้ ถ้ามันตกไปอยู่ในมือของคนที่แข็งแกร่ง หรือคนที่ตั้งใจฝึกฝนพลังสักหน่อย มันก็คงจะเป็นผลปีศาจที่แข็งแกร่งผลหนึ่งเลย เพราะนอกจากมันจะทำให้ผู้ใช้มีพลังทางกายภาพที่สูงมากยิ่งขึ้นเนี่ย ผลปีศาจผลนี้มันก็ได้มีความสามารถพิเศษอีกอย่างหนึ่งที่ซ่อนอยู่ ก็คือตัวของผู้ใช้พลังนั้นก็จะมีชีวิตสำรองเพิ่มขึ้นมากถึง 7 ชีวิตทำให้การที่จะสังหารตัวของผู้ใช้พลังอย่างคุโรซึมิโอโรจิศัตรูเนี่ยก็จะเป็นที่จะต้องตัดหัวของงูยักษ์ทั้งหมด 8 หัว และถ้าหากคู่ต่อสู้เนี่ยไม่รับรู้ถึงความสามารถนี้ ก็อาจจะถูกตัวของผู้ใช้พลังลอบโจมตีทีเผลอได้เลยนั่นเองครับ
小紫。
ผลฮิโตฮิโตะหรือผลมนุษย์โมเดลโอยูโดนักบวชปีศาจเป็นผลไม้ปีศาจสายโซออนพันสัตว์มายา โดยสิ่งมีชีวิตที่ครอบครองพลังของผลปีศาจผลนี้นะครับก็คือเจ้าสุนัขจิ้งจอกที่มีชื่อว่าโอนิมารุอดีตคู่หูของไดเมียวแคว้นริงโกะอย่างชิโมสกิอุชิมารุซึ่งตัวละครนี้นะครับก็จะมีศักดิ์เป็นอาของโซโลและจากพลังของผลฮิโตฮิโตะโมเดลโอนิวโดมันก็จะทำให้ตัวของโอนิมารุมีความสามารถในการเปลี่ยนร่างจากสุนัขจิ้งจอกธรรมดาให้กลายเป็นนักบวชปีศาจที่มีร่างกายสูงใหญ่ได้ทำให้ตัวของโอนิมารุในร่างของนักบวชปีศาจนะครับก็จะมีพละกำลังที่มหาศาลเป็นอย่างมาก และสามารถใช้อาวุธของมนุษย์ในการต่อสู้แบบตัวต่อตัวกับโซโล รวมถึงมันก็จะทำให้ตัวของโอนิมารุมีความสามารถในการพูดภาษามนุษย์ได้อีกด้วย โดยต้นแบบในร่างมนุษย์ของผลปีศาจผลนี้ก็อาจจะมาจากตำนานพระนักรบของประเทศญี่ปุ่นอย่างมุซาชิเบงเค ส่วนในด้านของพลังและความสามารถพิเศษอื่นๆของผลปีศาจผลนี้นะครับก็ยังคงไม่ได้มีการเปิดเผยข้อมูลเพิ่มเติมอะไรออกมา แต่ว่ายังไงก็ตามผลปีศาจผลนี้นะครับมันก็ถูกขึ้นชื่อว่าเป็นผลปีศาจสายโซออนพันสัตว์มายาทำให้โอกาสที่ผลปีศาจประเภทนี้จะมีพลังหรือความสามารถพิเศษบางอย่างที่ซ่อนอยู่เนี่ยก็ค่อนข้างจะมีเปอร์เซ็นต์ที่สูงเป็นอย่างมาก ซึ่งเราเนี่ยก็คงต้องรอติดตามกันต่อไปนั่นเองครับ
ご分を。
ผลกิวคิเป็นผลไม้ปีศาจสายโซออนพันธุ์สัตว์มายา ผู้ครอบครองพลังคนล่าสุดก็คือหนึ่งในสมาชิกดั้งเดิมของเหล่าห้าผู้เฒ่าโกโรเซเซนเจกเซียแซเทิร์นในด้านของพลังผลปีศาจตัวของเซเทิร์นก็จะมีความสามารถในการแปลงร่างเป็นกิวคิหรืออสูรวัว ปีศาจจากตำนานพื้นบ้านของประเทศญี่ปุ่นที่มีลักษณะภายนอกส่วนหัวเป็นวัวและส่วนลำตัวก็จะเหมือนกับแมงมุมส่วนในด้านของพลังการต่อสู้ที่เราได้เห็นในช่วงของวันพีชภาคเกาะเอเคสเซเทิร์นในร่างของอสูรวัวก็จะมีขนาดตัวที่ใหญ่กว่าสิ่งมีชีวิตทั่วๆไปและมีขาแมงมุมที่แหลมคมรวมถึงร่างอสูรของเซเทิร์นเนี่ยก็ดูเหมือนว่าจะมีความสามารถในการสร้างพิษขึ้นมาจากภายในร่างกายได้และทำการใช้พิษเหล่านั้นร่วมกับการโจมตีในรูปแบบต่างๆซึ่งจากที่เราเห็นก็ดูเหมือนว่าสิ่งที่ถูกขาแมงมุมของเซเทิร์นโจมตีเข้าไปก็จะค่อยๆถูกพิษกัดกร่อนและสามารถหลอมละลายวัตถุต่างๆที่ถูกโจมตีได้อีกด้วย ผล Sandworm หรือหนอนทะเลทรายเป็นผลไม้ปีศาจสายโซออนพันธุ์สัตว์มายาผู้ครอบครองพลังคนปัจจุบันก็คือหนึ่งในสมาชิกของ5ผู้เฒ่าโกโรเซเซนเชฟเพิร์ดจูปิเตอร์ในด้านของพลังผลปีศาจตัวของจูปิเตอร์ก็จะมีความสามารถในการกลายร่างเป็น Sandworm หรือหนอนทะเลทรายขนาดยักษ์ซึ่งถ้าหากใครเคยดูภาพยนตร์เรื่องดูนหรือเคยฟังคลิปเกี่ยวกับตำนานหนอนยักษ์หรือหนอนกินคนที่อยู่ในเรื่องเล่าของชนพื้นเมืองตามภูมิภาคที่เป็นทะเลทรายก็คงจะพอคุ้นเคยหรือนึกภาพของเจ้า Sandworm ออกอยู่บ้างส่วนในด้านของการต่อสู้ก็ดูเหมือนว่าตัวของจูปิเตอร์ในร่าง Sandworm ก็จะมีร่างกายที่แข็งแกร่งเป็นอย่างมากและสามารถมุดเคลื่อนที่อยู่ภายในใต้ดินได้อย่างอิสระทำให้ตัวของผู้ใช้พลังเนี่ยมีความสามารถในการลอบโจมตีศัตรูจากใต้ดินได้รวมถึงต่อมาเนี่ยเราก็จะเห็นว่าจากร่างกายและปากที่มีขนาดใหญ่มันก็ทำให้ตัวของจูปิเตอร์สามารถดูดกลืนสิ่งมีชีวิตกับสิ่งของต่างๆที่มีขนาดเล็กกว่าตัวเขาเข้าไปในร่างกายได้ซึ่งจากพลังนี้มันก็ทำให้การที่ตัวเขาเนี่ยจะทำการดูดกลืนเรือรบขนาดยักษ์ของกองทัพเรือหรือเรือโจรสลัดของพวกกลุ่มโจรสลัดเผ่าขนยักษ์ที่มีขนาดใหญ่กว่าเรือปกติทั่วไปก็ดูเหมือนว่าจะเป็นเรื่องสบายๆสำหรับพลังนี้เลยนั่นเองครับ ผลบาคุสึหรืออาชาโครงกระดูกเป็นผลไม้ปีศาจสายโซออนพันธุ์สัตว์มายา ผู้ครอบครองพลังคนปัจจุบันก็คือหนึ่งในสมาชิกของ5ผู้เฒ่าโกโรเซเซนอีธานบารอนวีนัสึจูโร่ในด้านของพลังผลปีศาจนะครับตัวของนัสึจูโร่ก็จะมีความสามารถในการกลายร่างเป็นบาคุสึหรืออาชาโครงกระดูกที่เป็นปีศาจจากตำนานพื้นบ้านของประเทศญี่ปุ่นโดยในร่างของอาชาโครงกระดูกตัวของนัสึจูโร่นะครับก็จะมีความรวดเร็วในการเคลื่อนที่ที่สูงเป็นอย่างมากจากการที่เขาเนี่ยสามารถวิ่งเคลื่อนที่ไปโจมตีพวกแปซิฟิต้าที่กระจายอยู่รอบๆเกาะเอเคสได้แบบสบายๆและการโจมตีส่วนใหญ่ที่เราเห็นนะครับตัวเขาเนี่ยก็จะใช้วิชาดาบของตัวเองในการโจมตีเป็นหลักแถมการโจมตีด้วยดาบของนัสึจูโร่ก็ดูเหมือนว่าจะสามารถแช่แข็งร่างกายบางส่วนของพวกหุ่นยนต์แปซิฟิต้าที่ถูกโจมตีได้ซึ่งพลังนี้นั้นมันก็อาจจะคล้ายๆกับพลังจากผลปีศาจของบรูคที่ตัวเขาเนี่ยสามารถดึงความหนาวเย็นจากยมโลกเพื่อเอามาใช้ร่วมกับการต่อสู้เพราะผลปีศาจของทั้งสองคนเนี่ยก็ดูเหมือนจะเป็นผลปีศาจที่เกี่ยวข้องกับวิญญาณและก็โลกหลังความตายเหมือนกันนั่นเองครับ ผลอิซึมาเดะหรือวิหกหน้ามนุษย์เป็นผลไม้ปีศาจสายโซออนพันสัตว์มายาผู้ครอบครองพลังคนปัจจุบันก็คือหนึ่งในสมาชิกของ5ผู้เฒ่าโกโรเซเซนต์มาคัสมาสในด้านของพลังผลปีศาจตัวของมาสก็จะมีความสามารถในการเปลี่ยนร่างเป็นอิซึมาเดะหรือวิหกหน้ามนุษย์ปีศาจจากตำนานพื้นบ้านของประเทศญี่ปุ่นที่มีส่วนหัวเป็นคนกับส่วนตัวที่เป็นงูโดยเมื่ออยู่ในร่างของอสูรตัวของมาสก็จะสามารถบินและเคลื่อนที่บนท้องฟ้าได้อย่างอิสระซึ่งเป็นจุดเด่นของผลปีศาจประเภทนกพร้อมๆกับร่างกายเนี่ยก็จะมีความทนทานที่สูงเป็นอย่างมากรวมถึงสามารถพ่นลำแสงที่มีความร้อนสูงออกมาจากปากเพื่อโจมตีศัตรูได้แต่ว่าในปัจจุบันนั้นข้อมูลของผลปีศาจผลนี้นะครับก็ค่อนข้างจะมีน้อยเป็นอย่างมากเพราะในช่วงวันพีชภาคเกาะเอเคนะครับตัวของเซนมาร์เนี่ยก็ไม่ค่อยจะได้มีฉากที่โชว์พลังการต่อสู้เท่าไหร่นักซึ่งเรานั้นก็คงต้องรอติดตามกันต่อไปว่าผลปีศาจผลนี้มันจะยังมีความสามารถอื่นๆซ่อนอยู่อีกหรือไม่
There's still so much the Empire hasn't touched.
ผลเฟิงซีหรือโฮคิอสูรหมูป่าเป็นผลไม้ปีศาจสายโซออนพันสัตว์มายาผู้ครอบครองพลังคนปัจจุบันก็คือหนึ่งในสมาชิกของ5ผู้เฒ่าโกโรเซเซนท็อปแมนวอลคิรีในด้านของพลังผลปีศาจตัวของวอลคิรีก็จะมีความสามารถในการเปลี่ยนร่างเป็นโฮคิหรืออสูรหมูป่าที่มีร่างกายขนาดมหึมาได้โดยจากข้อมูลเฟิงซีก็จะเป็นปีศาจจากตำนานพื้นบ้านของประเทศจีนและเมื่อตัวของวอลคิรีอยู่ในร่างของหมูป่าขนาดยักษ์ก็เหมือนว่าตัวเขาเนี่ยจะมีพละกำลังความทนทานแล้วก็พลังป้องกันของร่างกายที่สูงเป็นอย่างมากซึ่งจากที่เราเห็นในวันพีชภาคเกาะเอ็กเฮดตัวของวอลคิรีเนี่ยก็แทบที่จะไม่รับอาการบาดเจ็บจากการโจมตีของพวกลูฟี่กับเผ่าคนยักษ์เลยแถมตัวของลูฟี่ที่โจมตีใส่ร่างหมูป่าของวอลคิรีก็ยังถึงกระบ่นออกมาเลยว่าร่างกายของเจ้านี่มันแข็งชะมัดส่วนในด้านของการโจมตีนะครับตัวของวอลคิรีก็จะสามารถเปลี่ยนเขี้ยวหมูป่าให้กลายเป็นใบมีดขนาดยักษ์เพื่อใช้ในการโจมตีศัตรูได้สามารถส่งเสียงคำรามที่ใส่ฮาคิราชันเข้าไปซึ่งมันเนี่ยก็รุนแรงเป็นอย่างมากจนทำให้เกาะทั้งเกาะเนี่ยเกิดการสั่นสะเทือนแถมฮาคิราชันที่ปล่อยออกมาเนี่ยก็รุนแรงแบบสุดๆจนทำให้พวกทหารเรือธรรมดาที่อยู่ห่างออกไปนอกเกาะหมดสติลงไปด้วย ผลปีศาจผลต่อไปนะครับก็จะเป็นผลไม้ปีศาจสายโซออนพันสัตว์มายาผลล่าสุดที่มีการเปิดตัวออกมาในช่วงวันพีชภาคเกาะเอลบาฟอย่างผลเคเบรอสหรือที่หลายๆคนรู้จักกันในนามของสุนัขเฝ้าประตูนรกจากตำนานของเทพปรนำกรีกโดยสิ่งที่กินผลปีศาจผลนี้เข้าไปนะครับก็คือดาบของฟิกาแลนด์แชมร็อกผู้บัญชาการคนปัจจุบันของกลุ่มภาคีอัศวินเทพที่จากพลังของผลปีศาจมันก็ทำให้ดาบเล่มนี้มีความสามารถในการเปลี่ยนร่างจากดาบให้กลายเป็นเคเบรอสสุนัขเฝ้าประตูนรกที่มี3หัวได้ ในด้านของการโจมตีหัวของสุนัขเคเบรอทั้ง3หัวนะครับก็ดูเหมือนว่าจะสามารถสร้างใบดาบหรือใบมีดออกมาจากปากได้และสามารถสั่งให้หัวของสุนัขทั้ง3หัวนะครับพุ่งออกจากร่างกายเข้าไปโจมตีศัตรูแต่ว่าในตอนนี้นะครับผลปีศาจผลนี้เนี่ยก็เพิ่งมีการปรากฏตัวออกมาให้เราเห็นทำให้ข้อมูลของผลปีศาจผลนี้เนี่ยก็มีน้อยเป็นอย่างมากซึ่งเราเนี่ยก็คงต้องมารอติดตามกันต่อไปนะครับว่าผลปีศาจผลนี้จะยังมีความสามารถอื่นๆซ่อนอยู่อีกหรือไม่
Must be
We can only hope it's Barbara is worse than it's but. My back.
โดยในส่วนต่อไปนะครับผมก็จะขอแจ้งให้ทราบก่อนว่าผลปีศาจที่อยู่หลังจากนี้ก็จะเป็นผลปีศาจสายโซออนพันสัตว์มายาที่ไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องหรือไม่ได้มีการปรากฏมาให้เราเห็นในเนื้อเรื่องราวของการ์ตูนวันพีชและถ้าหากเพื่อนๆพร้อมกันแล้วเดี๋ยวเราก็ไปรับชมกันต่อได้เลยครับ ผลอินุอินุโมเดลปีศาจทานุกิเป็นผลไม้ปีศาจสายโซออนพันสัตว์มายาโดยสิ่งที่ครอบครองพลังของผลปีศาจผลนี้ก็คือปาโตะตัวละครที่ถูกเปิดเผยว่าตัวเขาเป็นปากกาที่กินผลปีศาจทานุกิเข้าไปโดยตัวของปาโตะนะครับเขาก็คือตัวละครที่ปรากฏมาในเรื่องของเกม One Piece Ultimate World Red ที่ออกจำหน่ายมาในช่วงปลายปี 2013 ซึ่งจากพลังของผลปีศาจผลนี้นะครับมันก็ทำให้ตัวของปาโตะที่จากเดิมเนี่ยเป็นปากกามีความสามารถในการกลายร่างเป็นทานุกิที่มีความรู้สึกนึกคิดเป็นของตนเองโดยเราเนี่ยก็จะเห็นว่าตัวเขาเนี่ยอยู่ในร่างของทานุกิแทบจะตลอดเวลาซึ่งดูเหมือนว่าพลังของผลปีศาจทานุกินะครับก็จะไม่ได้มีจุดเด่นในเรื่องของพลังการต่อสู้ทางกายภาพ ส่วนในด้านของความสามารถพิเศษหรือพลังพิเศษอื่นๆเนี่ยตัวของผู้ใช้อย่างปาโตะก็จะมีความสามารถในการเปลี่ยนใบไม้ให้กลายเป็นวัตถุสิ่งของต่างๆรวมถึงสามารถเปลี่ยนใบไม้ให้กลายเป็นร่างก๊อปปี้ของสิ่งมีชีวิตได้โดยการใช้หางที่เหมือนกับหัวของปากกาเขียนบางอย่างลงไปที่ใบไม้ก็จะทำให้ใบไม้เหล่านั้นกลายเป็นสิ่งที่เขาต้องการนั่นเองครับ
邪魔をしないでもらおうか。
ผลบัตโตบัตโตโมเดลแวมไพร์เป็นผลไม้ปีศาจสายโซออนพันสัตว์มายาโดยคนที่กินผลปีศาจผลนี้เข้าไปก็คือแพทริกเรดฟิลด์เป็นตัวร้ายหลักที่ปรากฏมาในเนื้อเรื่องของเกม One Piece Ultimate World Red ที่ออกจำหน่ายไปในช่วงปลายปี 2013 โดยในส่วนเนื้อเรื่องของเกมนะครับตัวของเขาเนี่ยก็เป็นคนที่ถูกกล่าวขานว่าเป็นโจรสลัดที่ทัดเทียมกับทั้งหนวดขาวและก็โรเจอร์ซึ่งจากพลังของผลปีศาจผลนี้มันก็ทำให้ผู้ที่ครอบครองพลังมีความสามารถในการเปลี่ยนร่างเป็นแวมไพร์ที่สามารถบินและเคลื่อนที่วับไปมาตามจุดต่างๆได้อย่างรวดเร็วรวมถึงทำให้ตัวของผู้ใช้เนี่ยมีพลังในการต่อสู้ที่สูงมากยิ่งขึ้นและนอกจากการเพิ่มพลังในการต่อสู้แล้วนะครับผลปีศาจผลนี้เนี่ยก็ยังมีความสามารถในการคืนความเยาว์วัยให้กับตัวของแพทริกที่แก่ชรามากแล้วด้วยการที่ผู้ใช้ก็จะสามารถดูดพลังชีวิตของคนอื่นๆมาให้กับตัวเองได้ด้วยการดูดเลือดหรือใช้กรงเล็บแทงไปที่ตัวของเป้าหมายแต่ว่าตัวของคนที่ถูกดูดพลังชีวิตไปนะครับพวกเขาเนี่ยก็จะมีร่างกายที่แก่ชราลงซึ่งนี่นั้นมันก็เป็นผลกระทบที่เกิดจากการถูกดูดพลังชีวิตออกไปเป็นจำนวนมากโดยส่วนตัวนะครับผมก็คิดว่าผลปีศาจผลนี้ถ้ามันมีอยู่ในเนื้อเรื่องหลักมันก็คงจะเป็นหนึ่งในผลปีศาจที่อันตรายแบบสุดๆไปเลย
いいだろう。味わうがいい。これが老いだ。
力が失われていくのがわかるだろう。体力、夢を語れるか麦わら。
ผลโทริโทริโมเดลนูเอะเป็นผลไม้ปีศาจสายโซออนพันธุ์สัตว์มายา โดยตัวละครที่กินผลปีศาจผลนี้เข้าไป ก็คือชาววาโนะคุนิที่มีชื่อว่าโทราสึกุ โดยเขาเนี่ยก็เป็นตัวละครในตอนพิเศษอย่างวันพีชอาร์ตโนเอะที่จัดแสดงในนิทรรศการศิลปะจังหวัดเกียวโตช่วงปี 2017 รวมถึงช่วงนั้นนะครับก็เป็นช่วงที่การ์ตูนวันพีชเนี่ยฉลองครบรอบ 20 ปีอีกด้วย ซึ่งจากพลังของผลปีศาจผลนี้มันก็ได้ทำให้ตัวของผู้ใช้พลังมีความสามารถในการเปลี่ยนร่างเป็นนูเอะโยไคหรือปีศาจจากตำนานพื้นบ้านของประเทศญี่ปุ่นที่ลักษณะภายนอกก็จะเป็นสัตว์สี่ขาที่มีหัวเป็นลิง แผงคอเหมือนกับสิงโต ลำตัวเหมือนกับเสือ และมีหางเป็นงู และมีอาภรณ์เป็นเปลวเพลิงอยู่รอบตัวของผู้ใช้พลัง ส่วนในด้านของพลังการต่อสู้ตัวของผู้ใช้พลังในร่างนูเอะนั้น ก็จะมีทั้งพละกำลัง และก็ความทนทานของร่างกายที่เพิ่มสูงขึ้นเป็นอย่างมาก รวมถึงผู้ใช้เนี่ยก็จะมีความสามารถในการควบคุมเมฆอัคคีเพื่อนำมาใช้ในการบินและเคลื่อนที่ไปมาบนอากาศได้อีกด้วย โอเคครับผมก็จบกันไปแล้วนะครับกับการรวบรวมผลปีศาจสายโซออนพันธุ์สัตว์มายาทั้งหมดเท่าที่เคยมีการเปิดเผยรายชื่อมาจนถึงปัจจุบัน และผมเนี่ยก็ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆที่รับชมคลิปมาจนถึงตอนนี้ยังไงถ้าในคลิปนี้มีข้อมูลที่ผิดพลาดหรือตกหล่นตรงส่วนไหนไปเนี่ยทางผมก็ต้องขออภัยด้วยจริงๆครับเพื่อนๆเนี่ยสามารถพิมพ์ให้คำแนะนำพูดคุยหรือเสนอหัวข้อของคลิปถัดๆไปได้ที่ช่องคอมเมนต์ใต้คลิปนี้เลยครับแล้วเดี๋ยวไว้เราเนี่ยค่อยกลับมาเจอกันอีกในคลิปถัดๆไปสำหรับคลิปนี้ทางผมต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ